ลองนึกภาพเราระบายมหาสมุทรและปล่อยให้น้ำหลบหนีและเปิดเผยความลับของก้นทะเลที่เราสามารถทำได้โดยใช้เทคโนโลยีการสแกนใต้น้ำล่าสุดที่เรามีความสามารถในการเปลี่ยนข้อมูลที่แม่นยำเป็นภาพ3มิติที่จะช่วยศึกษามหาสมุทรลึกที่ระดับที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน เราจะสามารถเห็นเมืองโบราณที่จมเรืออับปาง เรือลำใหญ่พร้อมสมบัติเราจะเห็นภูเขาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ภัยพิบัติทางธรรมชาติใต้น้ำ เราจะค้นหาความลับที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาซ่อนอยู่ เราจะมองดูใต้น้ำโครงสร้างพื้นฐานที่สร้างขึ้นโดยอารยธรรมของเรา เราจะค้นหาว่าใครอาศัยอยู่ที่ก้นมหาสมุทรและอีกมากมาย ต้องขอบคุณโซน่าข้อมูลโดยละเอียด เทคโนโลยีสมัยใหม่สำหรับการสร้างแบบจำลอง3มิติ วันนี้เราจะค้นหาสิ่งที่สามารถมองเห็นได้ที่ก้นมหาสมุทร แม้ว่าวันนี้เราจะดูพื้นมหาสมุทร เรื่องราวของเราไม่ได้เริ่มต้นในมหาสมุทร แต่อยู่ในอาณาเขตของคาบสมุทรยูคาทานของเม็กซิโก ซึ่งมีการค้นพบที่น่าอัศจรรย์เกิดขึ้นหลุมยุบหรือที่เรียกว่าซีนอตและคา sinkhole ที่เกิดจากการกัดเซาะของหินปูนอ่อนสามารถลึกลงไปได้หลายร้อยเมตร นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่าซีนอตจำนวนมากเชื่อมต่อกันด้วยช่องทางใต้ดินลึก แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือถ้าคุณ เมื่อดูตำแหน่งของหลุมยุบคาจากด้านบน คุณจะเห็นภาพโบดเถนที่ผิดปกติและมีรูปร่างคล้ายโครงร่างของยักษ์ ปล่องภูเขาไฟน่าจะปรากฏขึ้นเนื่องจากการตกลงมาของอุกกาบาตขนาดยักษ์ที่น่าเหลือเชื่อและจากนั้น กรวยคาดก่อตัวตามแนวขอบเขตของปล่องภูเขาไฟ ทุกวันนี้หลายล้านปีหลังจากการตกของอุกกาบาต จุดปะทะนั้นไม่ได้ถูกซ่อนอยู่เพียงใต้น้ำของอ่าวเม็กซิโกเท่านั้น แต่ยังอยู่ใต้ความหนาของหินตะกอนที่ไปถึง ลึกหลายร้อยเมตร และวิธีเดียวที่จะทราบอายุของปล่องภูเขาไฟแห่งนี้คือการศึกษาหินของมัน ในปี 2559 กลุ่มนักวิทยาศาสตร์จากประเทศต่างๆ เริ่มเจาะทะลุพื้นมหาสมุทรเมื่อจู่ๆ พวกเขาก็ค้นพบชั้นหินหลอมเหลวที่บ่งบอกว่าการตกของอุกกาบาตวิเคราะห์พบว่าอายุของปล่องภูเขาไฟอยู่ที่ 66 ล้านปี และจำเป็นเรื่องบังเอิญเราไม่สามารถพบซากไดโนเสาร์ที่มีอายุน้อยกว่า 66 ล้านปี ได้ทุกที่ในโลกข้อมูลการสแกนที่ได้รับช่วยเป็นครั้งแรก ถึงเวลาสร้างแบบจำลอง3มิติของปล่องภูเขาไฟที่ก่อตัวขึ้นซึ่งปัจจุบันถูกซ่อนไว้ใต้น้ำลึก ด้วยเหตุนี้ เราจะเข้าใจว่าอุกกาบาตหนึ่งดวงสามารถเกิดขึ้นได้อย่างไร เพื่อทำลายไดโนเสาร์ทั้งหมดบนโลกนี้ ก่อนอื่นจำเป็นต้องระบายน้ำออกจากอ่าวและเมื่อน้ำลดลง ไหล่ทวีปที่ทอดยาวไปตามแนวชายฝั่งจะเปิดออก ด้านล่างของอ่าวถูกปกคลุมไปด้วยตะกอนหนา และปล่องภูเขาไฟยังคงซ่อนอยู่ใต้หินตะกอนยาวหลายพันเมตร เราจึงต้องกำจัดมันออกโดยการกำจัดมันทีละชั้น และย้อนเวลากลับไป 66 ล้านปีในอดีตเพื่อค้นหาใจกลางของปล่องภูเขาไฟ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเคยเห็นมาก่อน 66 ล้านปี ปล่องนี้มีขนาดที่น่าทึ่งมีความกว้างถึง 200 กิโลเมตรและ 1 ความลึกกิโลเมตรจากการระเบิดทำให้เกิดวงแหวนเศษเปลือกโลกขึ้นรอบๆตอนนี้ด้วยการศึกษาปล่องภูเขาไฟโดยใช้เทคโนโลยีล่าสุดทำให้สามารถสร้างขนาดความเร็วและมุมของการกระแทกได้ อุกกาบาตที่มีความกว้างมากกว่า 10 กิโลเมตรความเร็วทะลุ 40,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่บริเวณปล่องภูเขาไฟมีหินถึง 120,000 ลูกบาศก์กิโลเมตรซึ่งเป็นผลมาจากการระเบิด โยนขึ้นไปในชั้นบรรยากาศซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ต่อเนื่องที่ทำลายล้าง การกระแทกทำให้เกิดหลุมขนาดเหลือเชื่อในพื้นดิน และหินที่บดทั้งหมดก็ถูกโยนออกไปในชั้นบนของชั้นบรรยากาศ มันหมุนไปในวงโคจรของ ดาวเคราะห์และได้รับพลังงานความโน้มถ่วงที่มีศักยภาพมากเกินจินตนาการแล้วส่งกลับทำให้ชั้นบรรยากาศร้อนขึ้นเหมือนเตาอบและเผาทุกสิ่งที่ขวางหน้า สิ่งมีชีวิตเกือบทั้งหมดในรัศมี1,000 กิโลเมตรถูกทำลายด้วยแรงระเบิด แต่บรรดาผู้ที่อยู่ไกลออกไปมีความยากลำบากคลื่นยักษ์ซัดชายฝั่งให้สูงถึงหลายร้อยเมตรหรือ1 กิโลเมตรซัดข้ามทวีป สัตว์ที่รอดชีวิตได้ยินเสียงคลื่นสึนามิที่กำลังเข้ามาแต่มองไม่เห็นสิ่งใดในนั้น ความมืดก็มืดด้วยเหตุผลง่ายๆประการเดียวคือบริเวณที่อุกกาบาตตกมีหินที่มีกำมะถันสูงจากการกระแทก กำมะถันจึงเริ่มระเหยและลอยขึ้นสูงเหนือพื้นดิน กำมะถันก็เข้ามาปฏิกิริยากับก๊าซในชั้นบรรยากาศซึ่งนำไปสู่การก่อตัวของละอองลอยซัลเฟตในชั้นบรรยากาศที่ไม่อนุญาตให้แสงแดดส่องผ่าน เมฆอันตรายที่ปกคลุมโลกและโลกก็เริ่มเย็นลง แต่ทุกอย่างอาจไม่เลวร้ายนักหากไม่ใช่เพราะดาวเคราะห์น้อยที่ตกลงมาที่มุมชันมากประมาณ 60 องศาจากขอบฟ้าถือเป็นสถานการณ์การล้มที่อันตรายที่สุด เนื่องจากส่งผลให้มีฝุ่นเข้าสู่ชั้นบรรยากาศมากที่สุด และหากตกลงสู่พื้นด้วยมุม 15 องศาปริมาณฝุ่นจากฝุ่นที่ปล่อยออกมาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และสารประกอบกำมะถันจะน้อยกว่าประมาณ 3 เท่า และหากตกลงมาในแนวตั้งก็น้อยกว่า 10 เท่า โดยศึกษาปล่องภูเขาไฟอย่างละเอียด มีการค้นพบคำอธิบายว่ารูปร่างของมันทำให้เมฆซัลเฟตมีอันตรายถึงชีวิตมากยิ่งขึ้นบริเวณชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของ ปากปล่องภูเขาไฟเปิดที่นี่ก้นลึกลงไปและน้ำดูดซับส่วนที่กระทบไว้ แต่ 30 นาทีต่อมาน้ำก็เริ่มคืนไอน้ำอย่างรวดเร็ว ซึ่งเกิดจากคลื่นสึนามิผสมสีเทาทำให้เกิดก๊าซมากขึ้นจนแสงแดดส่องผ่านไม่ได้ แพลงก์ตอนทะเล สูญเสียความสามารถในการสังเคราะห์แสงของสารอาหาร และในไม่ช้าฐานของห่วงโซ่อาหารก็ถูกทำลายลง สัตว์ต่างๆก็เริ่มอดอยากเนื่องจากขาดแสงแดดส่งผลให้อุณหภูมิเฉลี่ยบนโลกลดลง 26 องศาเซลเซียส เป็นเวลายาวนานถึง 16 ปีเฉพาะพืชและสัตว์ที่มีความยืดหยุ่นมากที่สุดเท่านั้น จัดการเอาชีวิตรอดจากไดโนเสาร์ที่ตายไป อย่างไรก็ตามคำถามหนึ่งยังคงเปิดอยู่ มันเป็นหายนะหรือไม่หลุมอุกกาบาตที่ไม่ซ้ำใครจากดาวเคราะห์น้อย นี่ไม่ใช่สิ่งเดียวที่เราจะได้เห็นว่าวันนี้เราจะระบายน้ำในอ่าวเม็กซิโกของเม็กซิโกหรือไม่ ในแอ่งของอ่าวนี้มีแท่นขุดเจาะน้ำมันมากกว่าที่อื่น ไม้ยมกในโลกความจริงก็คืออ่าวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในแหล่งสะสมน้ำมันที่ร่ำรวยที่สุดในโลก และทั้งหมดเป็นเพราะเมื่อ 300 ล้านปีก่อนมีเรือโบราณ หนองน้ำที่นี่ตอนนี้ถูกซ่อนลึกลงไปใต้น้ำหนาและหินอันเป็นผลมาจากความดันและอุณหภูมิสูงสารอินทรีย์ทั้งหมดของหนองน้ำนี้กลายเป็นน้ำมันและปัจจุบันมีคนงานน้ำมันจำนวนมากขนาดโครงสร้างพื้นฐานที่ตั้งไว้ ขึ้นก็เข้าใจได้โดยเอาน้ำออกจากอ่าวให้หมดเท่านั้นเราจะเห็นโครงข่ายศพที่กว้างขวางที่จำเป็นเพื่อให้มันเข้าถึงน้ำมันจากบ่อที่ลึกที่สุดท่อส่งน้ำมันทอดยาวหลายร้อยกิโลเมตรไปตามก้นทะเลมันยากเชื่อเถอะ แต่ที่ด้านล่างของอ่าวเม็กซิโกก็วางระยะทาง 70,000 กิโลเมตรอย่างกระทันหันแต่เรายังคงเอาน้ำออกจากอ่าวนี้และในไม่ช้าเรือเล็กๆของพ่อค้าทาสก็ปรากฏตัวต่อหน้าต่อตาเราซึ่งจมลงเมื่อหลายร้อยปีก่อนเนื่องจากพายุที่รุนแรงแต่สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปลาตัวเล็กเกมใหญ่รอเราอยู่ข้างหน้า ระบายอ่าวให้ไกลออกไปปรากฏอย่างสวยงามต่อหน้าเรา เรือกลไฟที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้จากสงครามโลกครั้งที่2โรเบิร์ตสปรูซถูกเรือดำน้ำเยอรมันจมและช่วงเวลาสุดท้ายที่ลอยอยู่บนเรือลำนี้ สะพานพังทนแรงดันน้ำไม่ได้เมื่อเรือเริ่มจมอาวุธที่คล้ายกันบนท้ายเรืออยู่ในตำแหน่งที่เป็นกลางแสดงว่ามีการโจมตี รวดเร็วและคาดไม่ถึงมีเรือสองลำวางอยู่ข้างๆเรือซึ่งหมายความว่าเรือจมเร็วมากจนลูกเรือไม่มีโอกาสลดระดับลงไปที่บาดาลนักวิทยาศาสตร์คำนวณว่าโรเบิร์ตอีติ้งจมใน3 นาทีมีคนเสียชีวิตจำนวนมาก แต่อย่ากังวลหากเรายังคงระบายน้ำในอ่าวเม็กซิโกต่อไปเราจะเห็นว่าความยุติธรรมในโลกนี้ดำรงอยู่เช่นเดียวกับกรรมชั่วพริบตาเดียวจากส่วนลึกที่มืดมนที่สุดของอ่าว หนึ่งในการค้นพบที่น่าทึ่งที่สุดก็เกิดขึ้นเรือดำน้ำที่คุณ166เป็นสิ่งที่จมเรือโรเบิร์ตอีติ้งแต่ทำไมเรือดำน้ำลำนี้ถึงจมด้วยความจริงก็คือเรือกลไฟโรเบิร์ตอีติ้งไม่ได้แล่นหนึ่งในนั้นมาพร้อมกับยานลาดตระเวนต่อต้านเรือดำน้ำ566และ ลูกเรือเรือดำน้ำไม่ทราบเรื่องนี้เพราะจนกระทั่งเรือดำน้ำมองดูเรือที่กำลังจมอยู่และเข้าโจมตีเรือต่อต้านเรือดำน้ำอย่างกระทันหันเมื่อสายเกินไปด้วยค่าใช้จ่ายของโซน่าเรือดำน้ำจึงไม่มีเวลาที่จะจมลงใต้น้ำอย่าง ไงรวดเร็วนายพรานตัวเขาเองตกเป็นเหยื่อมีการปล่อยประจุลึก2เข้าไปในเรือดำน้ำมันลงไปด้านล่างเมื่อเรือชนคนบนเรือดำน้ำเสียชีวิต22คนลูกเรือทั้งหมด52คน แต่เนื่องจากเราเริ่มมองเรือบนพื้นมหาสมุทรแห้งก่อนอื่นฉันอยากจะดูเรือไททานิกแต่ไททานิกเป็นเพียงเรื่องราวเรืออับปางที่ได้รับการเผยแพร่มากที่สุดแต่ยังห่างไกลจากโศกนาฏกรรมที่สุดเช่นถ้าเราแยกน้ำออกจากทะเลจีน เราก็ไปทางใต้ของญี่ปุ่นไปทางใต้200กิโลเมตรจะพบกับเรือประจันบานลับสุดยอดยามาโตะที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยาว263เมตรกว้างเกือบ40ถือว่าจมไม่ได้1ใน3มีเกราะหนา40เซนติเมตร ถือเป็นความภาคภูมิใจของญี่ปุ่นแต่เรือก็ยังจมลงไปพร้อมกับมันมีคน 3,063 คนซึ่งมากกว่าเรือไททานิกถึง2เท่าดังที่เราเห็นเรือรบถูกฉีกเป็นชิ้นๆซึ่งสามารถทำเช่นนี้ได้ด้วยรถหุ้มเกราะเช่นนั้น คำตอบคือตัวเขาเองซากปรักหักพังของตัวเองถูกค้นพบจากเรือประจันบานที่ใหญ่ที่สุดในโลก รายละเอียดอันน่าทึ่งของชั่วโมงสุดท้ายของชีวิตถูกเปิดเผยปลอกกระสุนหลายร้อยกระบอกจากปืนยามาโตะของตัวเองกระจัดกระจายอยู่รอบๆซากปรักหักพังนี่เป็นเพราะมันถูกยิงกลับจากการจู่โจมของเครื่องบินศัตรูหลายลำพวกมันสร้างความเสียหายร้ายแรงให้กับเรือรบและเริ่มจม แต่มีบางอย่างผิดปกติประเด็นคือเกราะของมันคือ40เซนติเมตรฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกระดาษฟอยล์ตัวถังขนาดใหญ่ขาดครึ่งซึ่งเกินกำลังของตอร์ปิโดที่ถูกทิ้งระเบิดเกิดอะไรขึ้นกุญแจ วิธีแก้ปัญหาที่พบในเฟรมหายากเหล่านี้ เราเห็นว่าเรือรบอังกฤษในสงครามโลกครั้งที่สองถูกยิงด้วยตอร์ปิโด บารอนจมช้าๆ เมื่อเขาเริ่มกระสุนเริ่มตกลงจากชั้นวางเข้าไปในเรืออันเป็นผลมาจากการระเบิด มีผู้เสียชีวิตจากซากฤดูหนาวถึง 800 รายจะเห็นได้ว่าประสบชะตากรรมเดียวกันจากการระเบิดที่ฉีกเรือรบเป็นชิ้นๆเกิดขึ้นณบริเวณโกดังสองแห่งตอนนี้ถึงเวลาระบายสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาในตำนานบนดินแดนที่ วิธีลึกลับที่คาดกันว่าไม่มีเรือมากไปกว่าส่วนอื่นๆของมหาสมุทรซึ่งแน่นอนว่าห่างไกล แต่ถึงกระนั้นเราก็สามารถมองลึกเข้าไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาได้ด้วยข้อมูลที่รวบรวมโดยใช้เทคโนโลยีโซน่าในที่สุดเราจะเห็นว่าทุกอย่างเป็นอย่างไร ทำงานที่นี่ถ้าเราเอามหาสมุทรออกไปโดยไม่มีน้ำเกาะเล็กๆ เบอร์มิวดาดูเหมือนจะอยู่บนยอดเขาสูงประมาณ 4 กิโลเมตร เป็นเกาะเดียวที่อยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติก ภูเขาลูกนี้มาจากไหนแน่นอนด้วยเหตุนี้ จากการปะทุของภูเขาไฟขนาดใหญ่ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงแรกของการก่อตัวของมหาสมุทรแอตแลนติก ภูเขาไฟเติบโตขึ้นมากว่าล้านปี และในที่สุดก็กลายเป็นน้ำแข็งเหมือนหอคอยขนาดใหญ่เหนือผิวน้ำ ทำให้เกิดเป็นเกาะภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่มีอายุ 1,200 ปี เมตรเหนือระดับน้ำทะเลสมัยใหม่หลังจากที่ภูเขาไฟเย็นลงเมื่อ 30 ล้านปีก่อนลมและฝนได้กัดเซาะภูเขาและกลายเป็นที่ราบสูงในยุคหลังน้ำแข็ง ระดับน้ำสูงขึ้น และเบอร์มิวดายังคงอยู่บนยอดเขาทะเลในปัจจุบันบนทางลาดอันอุดมสมบูรณ์ของภูเขาไฟโบราณมีแนวหินก่อตัวขึ้นล้อมรอบหมู่เกาะเบอร์มิวดาเป็นส่วนใหญ่และมีเรือหลายลำจมลง แต่ก็เกิดขึ้นในส่วนอื่นๆ ของมหาสมุทรใกล้กับเกาะอื่นๆที่ล้อมรอบด้วยแนวปะการัง นอกจากนี้นี่เป็นเพียงมุมเล็กๆของเกาะเบอร์มิวดาอันใหญ่โตเท่านั้น สามเหลี่ยมเพราะมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือว่าในเบอร์มิวดาไม่มีเรือมากไปกว่าส่วนอื่น ไม้ยมกของมหาสมุทร อย่างไรก็ตามในบางพื้นที่ของสามเหลี่ยมก็หาเรือจมได้ยากจริงๆ เมื่อระบายพื้นที่เบอร์มิวดานี้ออกไปแล้ว เราเห็นความลุ่มลึก 8 กิโลเมตร นี่คือร่องลึกโกเปอร์โตริโกจุดที่ลึกที่สุดของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาและมหาสมุทรแอตแลนติกทั้งหมด ในหุบเขาและรอยแยกบางแห่งคุณสามารถเห็นหน้าผาสูงชันหลายกิโลเมตร สูงเป็นภูมิประเทศที่น่าประทับใจอย่างแท้จริงที่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติก ร่องลึกก้นสมุทรก่อตัวขึ้นจากการที่ขอบของแผ่นเปลือกโลกอเมริกาเหนือเคลื่อนไปทางแผ่นแคริบเบียนและถลายเข้าไปข้างใต้เมื่อมองดูขนาดของกระท่อมน้ำแข็งที่ร้องเรียนนี้ คือเราเข้าใจดีว่าทำไมยังไม่พบเรือหลายลำที่สูญหายในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา สถานที่ดังกล่าวและบริเวณภูเขาใต้น้ำจึงเป็นพื้นที่ที่ยากที่สุดในการค้นหาการขนส่งที่สูญหาย เช่นในปี 2014 เครื่องบินโบอิ้ง 777 ของมาเลเซียที่ประสบเหตุตกในไม่เคยพบมหาสมุทรที่พวกเขาดำเนินการค้นหาครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะถ้าเราระบายพื้นที่ที่มันควรจะอยู่ตอนนี้เราจะเห็นภูเขาลูกใหญ่ที่นี่ แต่ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในชีวิตจริงก็ตาม มันสามารถระบายมหาสมุทรได้ มันห่างไกลจากความจริงที่ว่าเราจะสามารถหาเครื่องบินได้ เพราะมันเกิดขึ้นหลายครั้งที่เราพยายามไม่พบเครื่องบินที่ตกลงมาในภูเขาธรรมดาของเราที่ตั้งอยู่บนบก และถ้าเราบนภูเขาแบบนี้ไม่เจอใครเลยแล้วเราจะว่าไงนะ การค้นหาในภูเขาใต้น้ำที่ความลึก 4 กิโลเมตร ผมจะเตือนว่าเปอร์โตริโกในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอยู่ลึก 8 กิโลเมตร เป็นไปไม่ได้เพื่อมองหาเรือที่จมอยู่ตรงนั้น แม้ข้าพเจ้าจะบอกว่า ไม่มีหลักฐานว่าในเบอร์มิวดามีเรือมากกว่าในส่วนอื่นๆของมหาสมุทรในแง่ของจำนวนเรือที่แล่นผ่านก็ไม่มีบนโลกของเราแต่ก็มีสถานที่ที่มีเรือไม่มากนักเช่นในช่องแคบอังกฤษโดยทั่วไปมีเรือจมหลายพันลำ เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นคุณต้องดูที่พื้นมหาสมุทรโดยการรวมข้อมูลจากการสร้างภาพเทคโนโลยีการระบุตำแหน่งเสียงสะท้อนเรากำลังทำให้ช่องแคบอังกฤษแคบลงน้ำกำลังถอยกลับ เผยความลับแรกให้นักวิทยาศาสตร์เห็นภูมิประเทศด้านล่างตรงหน้าพวกเขาคือโลกมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่จากสายตาเนินทรายเคลื่อนตัวหลายกิโลเมตรทะเลทรายที่แท้จริงใต้น้ำนี่คือของกูดวินทรายลอยขึ้นมาใกล้ผิวน้ำเคลื่อนตัวอยู่เนืองๆก่ออันตรายแก่เรือเป็นสุสานจริงที่เรือจมประมาณ 2,000 ลำแต่ละลำติดเกยตื้นบ้างเป็นเรือค้าขายจึงบ้างมีทรัพย์สมบัติ บนเรือและตอนนี้นักแสวงหาสมบัติจำนวนมากกำลังดำดิ่งลงไปในน่านน้ำเหล่านี้เพื่อค้นหาสมบัติหากเราเริ่มระบายน้ำทะเลจีนด้วยการสูบน้ำออกจากทะเลแล้วไม่ไกลจากชายฝั่งเวียดนามเราจะพบซากเรือจากยุคต่างๆกระจัดกระจาย ไปทั่วในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเราไม่เคยคิดฝันว่าเหตุใดผืนน้ำนี้จึงกลายเป็นผืนน้ำที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์และสมบัติใดบ้างที่ถูกฝังไว้ก้นทะเลโดยได้ระบายมหาสมุทรของหมู่เกาะชาน และขจัดชั้นทรายและโคลนออกไปเป็นภาพที่น่าอัศจรรย์เครื่องปั้นดินเผาจีนจากศตวรรษที่ 15 ถ้วยชามและจานแม้จะผ่านไป 600 ปีก็ยังเรียงกันเป็นแถวอย่างเรียบร้อย ถ้วยแต่ละใบมีราคาหลายร้อยดอลลาร์และมีเรือจม 30 ลำกระจัดกระจายอยู่รอบจานพวกเขาจมในเวลาที่ต่างกันในช่วงที่ผ่านมา 2,000 ปีถ้าเรายังคงระบายมหาสมุทรของหมู่เกาะชานต่อไปสิ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่านั้นก็จะปรากฏเป็นภาพเรือจมจากทั่วทุกมุมโลก เรือใบสเปนชาวจีนแพนอาหรับเองก็ทำให้เรือจำนวนมากที่นี่จมลงด้วยเหตุผล2ประการประการแรกถนนสายไหมทางทะเลวิ่งผ่านสถานที่แห่งนี้และประการที่2มีที่จอดรถสำหรับเรือในท่าเรือ และอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดขึ้นที่ทางเข้าท่าเรือหรือออกจากท่าเรือลมที่เปลี่ยนแปลงกระทันหันในท่าเรือที่พลุกพล่านอาจทำให้เรือระเบิดได้บนหน้าผาชายฝั่งที่เต็มไปด้วยเครื่องลายครามและผ้าไหม พ่อค้ามาที่นี่ด้วยความหวังว่าจะร่ำรวยแต่กลับยอมสละชีวิตในท่าเรือที่คับคั่งและไม่สงบเหล่านี้ทุกวันนี้มหาสมุทรไม่เพียงแต่เป็นเส้นทางการค้าทางเรือและเส้นทางการค้ารูปแบบใหม่เท่านั้นส่งข้อมูลผ่านทางน้ำ สิ่งที่เคยเป็นเส้นทางสายไหมทางทะเลปัจจุบันกลายเป็นทางด่วนข้อมูล อย่างไรก็ตามเส้นทางการค้าสมัยใหม่เต็มไปด้วยอันตรายไม่น้อยความเสี่ยงใต้ท้องทะเลลึกมากมายขึ้นอยู่กับ World Wide Web ความรักที่เรามีต่ออินเทอร์เน็ตคือไร้ขีดจำกัดทุกวันนี้มนุษยชาติใช้ข้อมูลเปตาบิตหลายตัวทุกๆ 60 วินาที และข้อมูลส่วนใหญ่จะถูกส่งไปตามพื้นมหาสมุทรถ้าเราทำให้แห้งทั่วโลก เราจะเห็นเครือข่ายยาว1 ล้านครึ่งล้านกิโลเมตรข้อมูลที่ประกอบเป็น World Wide Web จะถูกส่งผ่านก้นทะเลด้วยความเร็วแสงผ่านระบบสายเคเบิลที่กว้างขวางมากถึง 98% ของข้อมูลทั่วโลกเดินทางผ่านใยแก้วนำแสงที่นั่นบนพื้นมหาสมุทรหนึ่งใน ส่วนสำคัญและคึกคักที่สุดของเครือข่ายโลกผ่านใต้ทะเลจีนในช่องแคบฮัฟซอนระหว่างไต้หวันและฟิลิปปินส์ตลอดจนเส้นทางการค้าทั้งหมดทางหลวงข้อมูลแห่งนี้ต้องเผชิญกับอันตรายต่างๆหนึ่งครั้ง นักล่าอันตรายที่กัดสายไฟก่อนเมื่อชนกับสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่กว่าในเฟรมเหล่านี้ คุณจะเห็นว่าวาฬหลังค่อมพันกับสายเคเบิลใกล้ชายฝั่งนอร์เวย์ได้อย่างไร เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามช่วยเหลือสัตว์ดังกล่าว แต่การทำเช่นนี้พวกเขาต้องตัดสายเคเบิลซึ่งหมายความว่าละทิ้งส่วนหนึ่งของสแกนดิเนเวีย หากไม่มีอินเทอร์เน็ตเพื่อกำจัดภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น วิศวกรจะฝังสายไฟลึกใต้ก้นทะเล หากคุณระบายน้ำในมหาสมุทร เราจะเห็นเครื่องจักรขนาดยักษ์ที่วางโครง World Wide Web ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับคันไถขนาดเท่าบ้านที่คลานไปตามพื้นทะเล เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงก่อตัวขึ้น ร่องลึก 3 เมตรลึก ซึ่งสายเคเบิลถูกฝังเฉพาะในส่วนที่ลึกที่สุดของมหาสมุทร ซึ่งมีการวางสายไฟนิกิต้าที่ดุร้ายไม่เพียงพอบนพื้นผิวด้านล่างหากคุณระบายน้ำในช่องเขาที่ลึกที่สุดในช่องแคบมาโซนิก ทางหลวงข้อมูลหลักจะดูเหมือนเชื่อมโยงประเทศในเอเชียและตะวันตก 19 สายเคเบิลซึ่งมีการถ่ายโอนข้อมูลหลายล้านล้านกิกะไบต์ระหว่างบริษัท รัฐบาลมหาวิทยาลัย และตลาดหลักทรัพย์ที่พวกเขาทั้งหมดอยู่บนพื้นผิวและดังนั้นจึงมีความเสี่ยง ในปี 2549 เกิดเหตุการณ์ช็อกอย่างรุนแรงที่ด้านล่างสุดของทะเลจีน แผ่นดินไหวขนาด 7.1 ริกเตอร์ และในหุบเขาลึกของช่องแคบลูซอน แผ่นดินไหวขั้นที่ 2 ได้เริ่มขึ้นเกิดแผ่นดินถล่มใต้น้ำขนาดใหญ่ที่เริ่มทำลายสายเคเบิลข้อมูลที่อยู่ก้นลำธารอย่างไร้ความปราณี ทำลายสายไฟทั้งหมดที่เชื่อมต่อระหว่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และสหรัฐอเมริกา อินเทอร์เน็ตออฟไลน์และภายในไม่กี่นาที สิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อกระเป๋าเงินของผู้คนหลายล้าน ตู้ ATM หยุดทำงานงานในตลาดหลักทรัพย์หยุดทำงานและธุรกรรมมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ถูกบล็อก บริษัท ธนาคารกลายเป็นอัมพาตทั้งสองฝั่งของมหาสมุทร นี่เป็นครั้งแรกที่สายเคเบิลจำนวนมากขาดในเวลาเดียวกัน และส่วนใหญ่ของโลกสูญเสียการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต โดยใช้เวลา 3 เดือนในการซ่อมแซมสายไฟที่เสียหายและหายนะครั้งต่อไปอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเพราะลึกลงไปในมหาสมุทรแปซิฟิกได้ซ่อนสัตว์ประหลาดเปลือกโลกซึ่งเป็นเขตแผ่นดินไหวที่อันตรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก วงแหวนแห่งไฟ 90% ของแผ่นดินไหวทั้งหมดบนโลกเกิดขึ้นที่นี่ ผลที่ตามมากลายเป็นหายนะ ลักษณะเด่นที่สำคัญของวงแหวนแห่งไฟคือแรงสั่นสะเทือนที่นี่ไม่เพียงแต่สั่นสะเทือนพื้นโลกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงก้นทะเลด้วย ซึ่งนำไปสู่การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของน้ำสึนามิร้ายแรงที่ทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า ในใจกลางโลกของเรามีความร้อนแกนกลางถูกล้อมรอบด้วยชั้นปกคลุมหนาแน่นของหินหลากหลายชนิด เปลือกโลกประกอบด้วยแผ่นเปลือกโลกหลายแผ่นที่เคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่องที่รอยต่อของแผ่นเปลือกโลก ภูเขาสูงและร่องลึกมหาสมุทรอ้าปากค้าง ช่องเขาลึกมากจนตึกระฟ้าสูง 6,100 ชั้นสามารถเข้าไปในนั้นได้ แผ่นหนึ่งอยู่ด้านบนของอีกแผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่งผลักอีกแผ่นลึกเข้าไปในดาวเคราะห์โดยที่แผ่นเปลือกโลกไม่ยอมให้กัน ความดันมหึมาสะสมเฉพาะในพื้นที่ดังกล่าวเท่านั้นที่สามารถเกิดแผ่นดินไหวขนาด 9.0 หรือสูงกว่าได้ นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่าไททานิก รอยเลื่อนในเปลือกโลกเป็นโซนมุดตัว โซนมุดตัวอยู่ใต้น้ำดังนั้นจึงไม่เพียงทำให้เกิดแผ่นดินไหวเท่านั้น แต่ยังทำให้เกิดสึนามิขนาดใหญ่ด้วย แผ่นดินไหวในมหาสมุทรนำไปสู่ความจริงที่ว่าหลายเมืองบนโลกของเราจมอยู่ใต้น้ำ ซึ่งขณะนี้ได้รับความช่วยเหลือจากการสแกนใต้น้ำทำให้เราสามารถมองดูสิ่งที่เหลืออยู่ของพวกเขา อารยธรรมคลาสสิกในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่เจริญรุ่งเรืองมานานกว่าพันปี ในปัจจุบันผู้คนตลอดชายฝั่งเล่าเรื่องเมืองที่จมน้ำ น้ำรอบๆกรีซกำลังลดระดับลง และรากฐานบางอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกำลังเปิดออกต่อหน้าเรา ของเมืองโบราณปรากฏอยู่ก้นทะเล เมืองนี้ชื่อเมืองปาโฟลเปตรีถูกค้นพบโดยนักโบราณคดีเพียงคนเดียวในปีพ.ศ. 2510 เมืองนี้มีอายุ 5,000 ปี ภาชนะทุกชนิดถูกค้นพบที่ด้านล่างด้วยความช่วยเหลือจากการสแกนใต้น้ำ เราก็สามารถสร้างรูปลักษณ์ของเมืองที่ไม่มีน้ำขึ้นมาใหม่ เราสามารถเห็นโครงร่างของรากฐานของเมืองได้ในพริบตา นี่คือสิ่งที่ดูเหมือนเป็นจุดสูงสุดในยุครุ่งเรือง เป็นตัวอย่างที่ดีของเมืองสไตล์ยุโรปรูปแบบใหม่ที่สร้างจากถนนเส้นตรงของพระปาโฟลเปตรีตั้งอยู่ที่สี่แยกหลายแห่ง เส้นทางการค้าของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่พัฒนาอย่างแข็งขันในช่วงยุคสำริดวัตถุที่พบในซากปรักหักพังเหล่านี้บ่งบอกว่าปาโฟลเปตรีเป็นเมืองท่าขนาดใหญ่และเป็นศูนย์กลางการค้าและงานฝีมืออันงดงามสิ่งที่ทำให้เขาเสียชีวิตเขาลงเอยที่ก้นทะเลได้อย่างไรมันน่าสนใจ ว่าไม่มีบันทึกทางประวัติศาสตร์และการตายของเขาจมลงและจมลงสู่การลืมเลือนก่อนที่จะถูกค้นพบในศตวรรษที่ 20 และเมืองนี้ไม่รู้อะไรเลยแบบจำลอง3มิติจะช่วยเปิดเผยความลึกลับของการหายตัวไปของมัน ที่ชานเมืองที่เราเห็นเส้นลึกลับ3เส้นคือแถบหินชายฝั่งที่เกิดจากอิทธิพลของแสงแดดและน้ำเค็มซึ่งเกิดขึ้นใกล้แนวชายฝั่งเท่านั้นหมายความได้เพียงสิ่งเดียวเท่านั้นคือฝั่งจมลงใต้น้ำด้วยแผ่นดินไหว3ครั้งติดต่อกันจนหมดนำเมืองนี้มาใต้น้ำปาโฟลเปตรีหนึ่งในเมืองเปิดที่สำคัญที่สุดของยุคสำริดและเมืองจมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก แต่นักวิทยาศาสตร์มั่นใจว่าเราไม่ใช่คนเดียวที่จะค้นพบการตั้งถิ่นฐานใต้น้ำอีกมากมายที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของทะเลบางทีเราอาจวิ่งเข้าไปในแอตแลนติสในตำนานเราอาจไม่พบแอตแลนติส แต่ครั้งหนึ่งเราเคยค้นพบสิ่งลึกลับในทะเลของเกาะโยนากุนิเมื่อปีพ.ศ. 2529 ค้นพบการก่อตัวของหินใต้น้ำขนาดมหึมาซึ่งทำให้เกิดเสียงดังมากในสื่อทั้งหลายอาจเป็นการสร้างอารยธรรมโบราณที่เจริญแล้วได้หรือสิ่งมหัศจรรย์สิ่งก่อสร้างขนาดมหึมาที่มีผนังเรียบขึ้นไปถึงยอด อยู่สูงเท่ากับตึก8ชั้นจากฐานหินขั้นบันไดขึ้นไปจากขั้นไหนก็ได้มองดูรูปร่างก็โดดเด่นอย่างน่าประหลาดใจนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่านี่คือการสร้างสรรค์ของมือมนุษย์โดยสมบูรณ์ บ้างก็ว่าเป็นอนุสรณ์ทางธรรมชาติที่มนุษย์ดัดแปลงหากเราสูบน้ำออกจากชายฝั่งเกาะโยนากูนิแล้วเผยให้เห็นอนุสาวรีย์ด้วยข้อมูลที่ได้จากการสแกนใต้น้ำเราจะสามารถเข้าใจธรรมชาติของการก่อตัวของหินได้ดีขึ้น น้ำจากไปและเราเห็นระเบียงที่แกะสลักอย่างราบรื่นถูกเปิดออกอนุสาวรีย์ปรากฏต่อหน้าเราอย่างครบถ้วนและตอนนี้เราได้เห็นแล้วมันใหญ่แค่ไหนขนาดของมันน่าทึ่งมาก แม้ว่าใต้น้ำจะไม่ดูเป็นของเทียมอีกต่อไปนั่นคือที่มนุษย์สร้างขึ้นเหมือนใต้น้ำนักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่าอนุสาวรีย์นี้มีต้นกำเนิดจากธรรมชาติโดยสมบูรณ์แม้จะมี รูปร่างถูกต้องเพราะเรารู้ดีว่าธรรมชาติมักสร้างสรรค์รูปทรงที่ถูกต้องต่างๆขึ้นมา เช่น ถ้าเราสูบน้ำจากอ่าวอันเงียบสงบของเกาะแห่งหนึ่งในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก เราก็จะเห็นหินกลมผิดปกติที่สม่ำเสมอเกินไป รูปร่างเมื่อถูกค้นพบพวกเขาสร้างเสียงกรอบแกรบในโลกโบราณคดี พวกเขาจะทำให้นักวิทยาศาสตร์ตื่นเต้น นักวิจัยหลายคนทันที ถือว่าพวกเขาเป็นสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ สถานที่ที่ค้นพบนั้นถือเป็นซากปรักหักพังของเมืองโบราณ หินที่มีรูปร่างคล้ายกันคือ พบตามการขุดค้นชุมชนโบราณที่มีอายุมากกว่า 2,000 ปี ใช้เป็นฐานเสาหินนักวิทยาศาสตร์จึงคิดว่าหลุมพรางเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์ที่คล้ายคลึงกันและสถานที่แห่งนี้เป็นซากปรักหักพังของเมืองโบราณ แต่มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น แต่การวิเคราะห์แสดงให้เห็นว่าหินเหล่านี้มีอายุ 5 ล้านปี โดยธรรมชาติแล้วไม่มีอารยธรรมใดที่จะสร้างมันขึ้นมาได้ แต่แล้วจะอธิบายลักษณะของหินเหล่านี้อย่างไรทุกอย่างก็ง่าย การตรวจสอบเพิ่มเติมเผยให้เห็นความจริงคือว่า ธรรมชาติสร้างพวกมันขึ้นมาจากใต้ก้นทะเล การปล่อยก๊าซมีเทนเกิดขึ้นพร้อมกับจุลินทรีย์และตะกอนด้านล่าง พวกมันบังคับให้หินมีรูปร่างโค้งมนที่ถูกต้อง การก่อตัวเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรมกรีกโบราณ พวกมันมีอายุมากกว่ามนุษยชาติทั้งหมด 5 ล้านปี อัฒภาค การระบายมหาสมุทรช่วยให้เข้าใจสิ่งที่อยู่ใต้ท้องทะเล อย่างไรก็ตามสิ่งนี้จะไม่ช่วยในการค้นหาว่าชีวิตดำเนินไปอย่างไรในมหาสมุทร ในกรณีนี้เราไม่สามารถดำเนินการได้หากไม่มีน้ำ ดังนั้นตอนนี้เราจะทิ้งมันไว้ในทะเล มหาสมุทรเราจะจมลงสู่ก้นทะเล ซึ่งเป็นที่ที่ซากวาฬสเปิร์มตัวใหญ่เกาะอยู่ แต่อย่าคิดว่ามันจะเน่าเปื่อยอยู่บนพื้นมหาสมุทรเฉยๆ ไม่มีอะไรสูญเปล่าเร็วๆ นี้ทุกคนจะสังเกตเห็นซากฉลามเหงือกยู6ตัวนี้เป็นพิเศษสัมผัสกลิ่นได้ผ่านไปเพียง 25 นาที และซากปลาวาฬสเปิร์มก็ปรากฏตัวขึ้นแล้ว6เหงือกปลาฉลามกัดแต่ละครั้งก็ฉีดเลือดเล็กน้อยด้วยเหตุนี้ข่าวเกี่ยวกับอาหารจึงแพร่กระจายอย่างรวดเร็วและเจ้าของเกาะแห่งกลิ่นคนอื่นๆก็ว่ายน้ำอย่างรวดเร็วถึงที่ขนนก หลังจากผ่านไป 12 ชั่วโมง ฉลามตัวใหญ่7ตัวผลักกันพยายามฉีกชิ้นเนื้อไม่มีใครพร้อมจะล่าถอยพวกมันโจมตีกันและพยายามกัดให้ยอมจำนนต่ออีก 12 ชั่วโมงข้างหน้า1วันหลังจากวาฬตกลงสู่ก้นทะเลก็กินซากไป3ตัวแล้วที่ตลกคือมีฉลามมาถึง1ตัวยังอยู่ที่นั่น การไม่กินอาหารมื้อใดมื้อหนึ่งสามารถอยู่ได้ตลอดทั้งปีหลังจากที่ฉลามดับกระหายเนื้อแล้วทีมทำความสะอาดอย่างละเอียดเริ่มมาถึงปูตัวใหญ่แมงมุมทะเลขนปะการังที่ขาหลัง สันนิษฐานว่าเป็นที่ป้องกันด้านหลังและปูหินบางทีพวกเขาอาจจะสังเกตเห็นซากสัตว์ในลักษณะเดียวกันอย่างรวดเร็วเหมือนฉลามแต่พวกมันไม่สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากันใน1เดือนที่ผ่านไปได้ และสัตว์กินของเน่ามากกว่า 30 สายพันธุ์กำลังทำลายชิ้นสุดท้ายที่กินได้แต่ตอนนี้สัตว์กินของเน่ากำลังดึงดูดนักล่าไขมันของตัวเองและหรือปลาเซเบอร์มักจะว่ายน้ำในแนวดิ่งเก็บปูทีละตัว ฟันวาฬสเปิร์มหลุดออกมาหลายซี่ตั้งแต่โครงกระดูกเริ่มสลายตัวหลังจากผ่านไป4 เดือนก็ไม่เหลืออะไรเลยนอกจากกระดูกเพียงไม่กี่ชิ้นแต่ถึงแม้จะกินได้บางส่วนก็ตามก็เป็นเช่นนั้นเรียกว่าหนอนซอมบี้ พวกมันสร้างทางเดินในกระดูกโดยการฉีดกรดเข้าไปตรงนั้นจึงไปถึงชิ้นไขมันที่ยังค้างอยู่ในกระดูกอาจต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีแต่ในที่สุดกระดูกชิ้นสุดท้ายก็จะพังทลายลงและน้ำหนักทั้งหมด30 ตันกับผง ซากสัตว์จะถูกแปรรูปในฤดูใบไม้ร่วงประเทศจีน ที่นี่เป็นโอเอซิสชั่วคราวในทะเลทรายก้นทะเลห่างไกลจากความราบเรียบดังที่ได้กล่าวไปแล้วในวันนี้ว่า บางแห่งมีรอยเลื่อนขนาดยักษ์ทอดยาวไปตามพื้นมหาสมุทรเป็นระยะทางหลายกิโลเมตรนี่คือหุบเขาและทอดยาวไปถึงใจกลางของโลกที่อยู่ตรงหน้าคุณนั้นลึกที่สุดในบรรดาร่องลึกก้นสมุทรมาเรียนาในมหาสมุทรแปซิฟิกเกือบ11 กิโลเมตรแม้แต่โลกที่สูงที่สุดก็สามารถซ่อนตัวอยู่ในความหดหู่นี้ได้ ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าข้างล่างนี้ในช่องเขาลึกเหล่านี้ไม่มีสิ่งใดสามารถอยู่รอดได้แต่แม้แต่ที่นี่มีสิ่งมีชีวิต ทากทะเลชนิดพิเศษเหล่านี้และสิ่งมีชีวิตง่ายๆอื่นๆจัดการเพื่อเอาชีวิตรอดด้วยอาหารจำนวนเล็กน้อยที่เข้ามาที่นี่และวิธีที่ปลาดาวตัวนี้ทนต่อแรงกดดันของเครื่องบิน50 ลำที่วางซ้อนกันบนกล้องที่ควบคุมของยานสำรวจเผยให้เห็นการค้นพบที่แปลกประหลาดที่สุดก็คือนี่คือปารีสอันบริสุทธิ์ที่ระดับความลึก8 กิโลเมตร นี่คือปลาทะเลที่ลึกที่สุดที่เปิดให้วิทยาศาสตร์เปิดกว้างในสมัยของเราไม่มีใครสามารถจินตนาการได้ว่าสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนเช่นปลาจะมีอยู่ภายใต้ดังกล่าว ความกดดันอันมหาศาลดังที่เราเห็นตั้งแต่ใต้ท้องทะเลจนถึงขอบบนสุดของเขตพลบค่ำทุกที่ในทะเลลึกย่อมมีชีวิตในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งบัดนี้เราสันนิษฐานว่าน้ำลึกชั้นอาจเป็นที่ซึ่งสิ่งมีชีวิตบนโลกเกิดขึ้นที่นี่ ในโลกที่ซ่อนลักษณะทางธรณีวิทยาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกไหลผ่านกลางมหาสมุทรโลกเทือกเขาใต้น้ำที่ทอดไปทั่วโลกสันเขากลางมหาสมุทรในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ก้นของรอยแยกเกิดขึ้นประมาณ80%ของการระเบิดของภูเขาไฟทั้งหมดดาวเคราะห์ดวงนี้เกิดขึ้นที่ก้นมหาสมุทรและเกือบทั้งหมดเคลื่อนไปตามสันเขากลางมหาสมุทรแต่จากพลังอันยิ่งใหญ่นี้ปรากฏว่ามีความร่ำรวยมหาศาลที่หล่อเลี้ยงมหาสมุทรผ่านรอยเลื่อน ก๊าซและน้ำพุร้อนที่ปะทุขึ้นซึ่งมีแร่ธาตุจำนวนมหาศาลที่ควบแน่นจากไอพ่นเหล่านี้และก่อตัวเป็นปล่องไฟขนาดใหญ่น้ำพุร้อนที่มีความสูง30 เมตรเรียกว่าก็อดซิลล่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าที่นี่มีชีวิตมากพอๆ กับในป่าเขตร้อนในบางแห่งมีสัตว์เล็กๆที่แตกต่างกันมากถึงครึ่งล้านตัวที่อาศัยอยู่ในพื้นที่1 ตารางเมตรอาหารของพวกมันประกอบด้วยแบคทีเรียทั้งหมดซึ่งในทางกลับกันกินสารเคมีที่สร้างขึ้นจากภูเขาไฟของปู และกินฟิล์มของแบคทีเรียที่ปกคลุมเปลือกของมันคนอื่นๆก็มีแบคทีเรียเพาะอยู่ในร่างกายของพวกมันเองกุ้งก็มีเชื้อดังกล่าวอยู่ในปากแต่กลยุทธ์นี้เสี่ยงต่ออันตรายเพราะ ในการที่จะจัดหาอาหารให้กับจุลินทรีย์เหล่านี้กุ้งจะต้องถูกโยนลงในบ่อน้ำพุร้อนซึ่งพวกมันเสี่ยงต่อการถูกต้มทั้งเป็นในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา จำนวนช่องระบายความร้อนด้วยน้ำที่ค้นพบแต่ละตัวได้เพิ่มชุมชนสัตว์เป็น2เท่า แต่แหล่งความร้อนใต้พิภพที่สำคัญที่สุดนั้นตั้งอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกเรียกว่าเมืองที่สาบสูญภายในหอคอยสูง 60 เมตร มีบางสิ่งที่พิเศษอย่างแท้จริงเกิดขึ้นภายใต้ความกดดันสูงและที่อุณหภูมิสูงโมเลกุลไฮโดรคาร์บอนเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติซึ่งเป็นองค์ประกอบหลักของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดจึงเป็นวัสดุก่อสร้างหลัก ในการสร้างชีวิตและตอนนี้นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกอาจเกิดขึ้นรอบแหล่งกำเนิดดังกล่าวเมื่อประมาณ 4,000 ล้านปีก่อน ตอนนี้เรารู้แล้วว่าบนดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์มีทะเลลึกและหากชีวิตสามารถดำรงอยู่ได้ภายใต้สภาวะที่รุนแรงเช่นนี้ เช่นเดียวกับที่ก้นมหาสมุทรของเราใกล้กับปล่องไฮโดรเทอร์มอล มันก็มีอยู่ได้อย่างแน่นอนและที่ไหนสักแห่งที่นั่นชั้นน้ำแข็งยาวกว่ากิโลเมตรที่ก้นทะเลใกล้กับปล่องไฮโดรเทอร์มอลเดียวกัน อย่าลืมกดไลค์ติดตามช่องและดูวิดีโอ2รายการก่อนหน้านี้